พี่น้องเนาะ พ้อกันมื้อนี้ก็อยู่บ้านครับ ขึ้นมาเที่ยวบ้านครับ สองสามมื้อ ก็เลยมีโอกาสได้มากลนมันครับพี่น้อง มาหากลนมันนกมันน้ำไปกินครับ ก็พอแล้วครับพี่น้อง พอแล้วอยู่ในนี่ ในป่านี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เบิ่งกันครับ อันนี้จะเป็นมันน้ำครับพี่น้อง แค่มันน้ำตัวนี้ นี่ครับ ตามมาเบิ่ง ตามมาแล้วครับ นี่ครับ ไปกับกลนไปหน่อยนึงแล้วครับ อยู่เทิงโพนครับพี่น้อง ก็สิมีหนึ่ง สอง แต่อยู่สองหัว สามหัวครับ
อ้าย ตัวนี้มันเป็นมันนะ
เออ อันนั้นก็แค่มันนก โอ้ แค่มันน้ำตัวนี้ก็ได้ ต่อไป นี่ เงาหนึ่ง ผลเงาหนึ่งครับ ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหัวครับ หม่องนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกลนให้เบิ่งครับ เดี๋ยวมือกล้องถือก่อนครับพี่น้อง ฝนหยุดตกแล้ว แต่ว่ามันอยู่เทิงโพนนี่มันก็อาจจะหวานกว่าหมู่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีสารอาหารหลายหลายกว่ากันเนาะ มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิหัวใหญ่
โอ้ย ดินแข็งพี่น้องเอ้ย อ่ะ สู้ที่รักสู้
มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ มา นี่ครับพี่น้อง
หัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง
หัวหนึ่ง
มันน้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยว สับก่อน
เอา
อ่ะ สับเบิ่งละ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงได้ปะเนาะ อุ๊บ โอ้ย ขาดครับพี่น้อง
ขาด
โอ้ย เอา
หัวทางใต้ใหญ่กว่าหันได้หน่อยเนาะ
เอา นี่ หัวหญ้าหัวปูมัน
<laughs> หัวหญ้า
อันนี้หัวหนึ่ง นี่
โอ้ย สวยแท้ หัวนี่พอดี
พอดีเนาะ มันน้ำครับ มันน้ำ
แต่ยายมากินมันนกมายาย บ่าวแอดเรามากินมันน้ำ
เดี๋ยวมันนกมันน้ำพร้อมแล้ว อุ้ย อันนี้ก็เอา
โอ้ย อีกแล้ว
อันนี้หักคือกันครับ
โอ้ย หัวใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่ง จั่ว เดี๋ยว หันมาด้วยอ้ายผู้
โอ้ย
โอ้ย ขาวจั่วเลย
แต่หวานดีเนาะ
แม่น
อันไป ไปก่อน
น้ำมาอีก หลายเติบได้น้ำอ่ะเนาะ
บ่ยังหลายปานใดเนาะ น้ำเห็นแล้ว เห็นบ่แจ้งบ่ บ่แจ้งกับเปิดไฟ
แจ้งอยู่แจ้งอยู่ชัดอยู่หัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ โอ้หัวใหญ่เลย แต่ว่าก็ตึกอยู่ดิ <laughs> น้ำมันในสุดอยู่
มันนี่คือว่าโค้งจังซี่ปกติมันตรง
มัน อยู่ในอัน หลีกไหม เอาขึ้นมาทีละหน่อยก็ได้ ไปพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งสิขึ้นเบิดบ่ ตอนยังหลายเติบอยู่ เห็นบ่
เห็น เอา โอ้นี่หักปุแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้
ยอิหยังน่ะคือเป็นลายมือแท้
โอ้ มันเป็นอันนี้เนาะ
จักนิ้วจักนิ้วจักนิ้ว
โอ้ โห
จักนิ้วนี่จักนิ้ว
หลายนิ้วเลยหลายหัวเลยนี่หุ่นนะ
จักนิ้วนะ
ป๊า
5 นิ้วบ่
ด
5พอดีบ่อ้าย
1 2 3 4 5โอ้ หักเนอะโอ้ยหุ่นนะพี่น้อง้
เอ ย
เฮ้ย
เอาอีกเอา
ยังอีกยังอีกยังอีกหุ่นนะโอ้ยหัก นี่โอ้ยนี่หอมันหอมองมันหักปวดว่าหั่นนะ
อืม
โอ้เงาเดียวคุ้มคุ้มคุ้ม หุ่นนะโอ้ย
โอ้ยังอีกเด้อ จักนิ้วตัวนี้เป็น
มันหักมันหักมันหักเดี๋ยวตามไปก่อน
อ้ายจะเอาอีกบ่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่พุ่นนะ เดี๋ยว
อ่ะตามไป
อ่ะ
เบิ่งอีกอ่ะ
เอาอันนี้พี่น้อง ขึ้นมาทีละหน่อยอ่ะ ไหนล่ะมันกลยากอยู่น้ำ อันนี้ ลงน้ำมันทำปวก
แม่น แต่ว่าถ้ามันบ่กลบ่ยากนี่โอ้คือจิ
นี่อุ้ย
ใส่ชุดจังอ้าย
ยัง
โอ้ยงามแต่หัวนี่แหม
พุ่นนะ ยังเขาหลอกอยู่แล้วอยู่
โอ้มันหักก่อนถ้าบ่หักคือสิสวยขนาด
เห็นละ
แต่หวานหวานเนี่ยพี่น้องเป็นจังซี่น่ะ นี่
เบิ้ลเบิ้ลหรอบ่โอ้พี่
เอาไปยังอีกจังซั่น
เด้
คือเป็นจังซั่น
โอ้พุ่นนะ
เอา
โอ้ยแตกไร
เอา
มันแตกเอาเจ้าเอ๊ะเจ๊พุ่นนะ
เอาคือเอา
ว้าย เตรียมถึงมัน
คือเป็นจังซั่นมีหน้าดังดังจั่วจั่วเมื่อกี้นี่
โอ้
ไว้มันเกิดปีหน้าอ้ายมันสิเกิดบ่
บ่แล้วมันเกิดอยู่พี่เด้
แม่นบ่
เกิดหัวอยู่พี่
อ๋อเกิดอยู่เงา อีกเงาหนึ่งเฮ็ดก็ใหญ่บ่รู้ว่าเราสิกลเอาบ่น่ะยายว่าบ่กลแล้ว ยายอยากกินมันนกยายให้เราไปหามันนกให้
เอาไหนๆมันเอา เงาเดียวครับพี่น้อง คุ้มคุ้มคุ้ม พ่อกินครับพี่น้อง ในการเลยคุณนะ โอ้ย
หักรถอันแก่น่ะ
อันที่นี้อันนี้ก็เสียดายมันซุ่มแตก
ปอกกินรถปอกกิน
บ่ดอกเนาะ บ่
แล้วแต่
ยังสิเอาอยู่นี่ นี่จังสิ
มาอยู่ในพ่นน่าสิพ้อเห็ดปวกเนาะ
เฮ็ดปวกออก ขาวจ๊ะ เสียกันอยู่น้ำพ่นนั่น ที่ขาวๆจังซี่ล่ะคนบุ้ย
แม่น โอ้ยขาวแฮงเลยนี่แม่
จอด อ่ะ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งมันนกกันบัดนี้
พี่น้อง บ่าวแอ๊ดเรากำลังสิกลนมันเทียนให้ยาย เมื่อกี้เราพ้อแล้วเด้อนี่
ใส่เขี้ยมัน เขี้ยมันเทียน
นี่เมื่อกี้พ้อแล้วนี่ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้
ใส่เครือมันอ้ายเบิ่ง อ่ะ
นี่เด้
ข่อยย้านด้ามเสียมเจ้า อ่ะ บอกเพิ่น
นี่เด้ นี่เด้ เขี้ยมันน้ำ
มันน้ำมันเทียน
มัน เออ มันน้ำ โอ้ มันเทียน
เออ เครือ
มันเทียนมันนกนะครับ เป็นมันนก หัวหนึ่ง
มันนก
นี่เขี้ยหนึ่ง
ใส่เนาะ นี่ เห็นแต่เครือแต่ใบมันอยู่ทางไหนเนาะเนาะ
จัก อยู่ข้างบนแล้ว
ใบมันอยู่ทางไม้พุ้น
เออ ทางปลายไม้มัน
อยู่ปลายไม้บ่เห็นพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิได้ส่ำใด เดี๋ยวให้บ่าวแอ๊ดลาวกลนก่อน
มาพี่น้อง เคลียร์ใหม่ เคลียร์บางหันมันบ่หมานครับ มันบ่ได้ลงหัว บ่
ใส่ใบให้พี่น้องเบิ่งด้วย
นี่ นี่เคลียร์มัน
คือมันอยู่จะใส่ใบมัน
เออ นี่ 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 มันปลายปีมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
นี่ใบมัน
เออ ปลายปีแล้วมันก็เหี่ยวๆ แห้งๆ ลงไป นี่ครับพี่น้อง ลงนี่ ลงนี่เหงาหนึ่ง
เอามาใบหนึ่งที่เราไม่ให้เพิ่นเบิ่งจังสิฮู้ใบมัน เด็ดมาใบหนึ่ง นี่ใบมัน นี่
ใบมันนกตัวนี้
ใบมันนก
บ่แม่นมันเทียน เออ คันมันเทียนมันสิเป็นเหลืองๆ นะ
แม่นบ่ เดี๋ยวลุ้นนำกันพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ๊ดกลนอยู่ ให้เรากลนก่อนจังสิให้เบิ่ง เอาละ เอาละ กลนลึกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ สู้ตายอยู่แล้วบ่าวแอ๊ด ถ้าซ้ำขุดกลนนี่เว้ย เป็นดินทรายพี่น้อง แล้วกลนแป๊บเดียวหนึ่ง ใส่เห็นหัวยังอ้าย อ่ะ เบิ่งดู เบิ่งดู
นี่ นี่ นี่
เออ นั่น เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้ว เห็นบ่ล่ะ หัวเก่าหัวใหม่อ้าย
หัวใหม่ บ่ บ่มันมีฮอยคนขุดเลย
โอเค ความเลิกพี่น้อง สุดด้ามเสียมแล้ว
ด้ามเสียม
เอ้ย ยังบ่ทันถึงยังอยู่พุ้น
บ่ได้สุดอยู่ พี่น้อง สุดถึงแล้วบัดนี้ ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาแล้ว พุ้น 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 ขึ้นมาแล้ว อ่ะ
ครับ
ใส่เบิ่งดู
หัว สุด พอดีครับ พอดี บ่ใหญ่บ่น้อย การครับพี่น้อง พอดี พอดี พอดีงามเลยครับ
ความยาวเบิ่งดู ความยาวดู
ความยาว ห่วย วัดใส่ใส่ละ
วัด
เอาใส่แขนบ่ โอ้ แขนหนึ่งพอดีครับ ประมาณเนาะ
พุ้น โอ้
งาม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  อันนี้จะเป็นเขี้ยที่สองครับ อยู่ข้างๆ กัน เขี้ยน้อยกว่ากันหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ถึงแล้ว
ดึง
นี่ครับ ก็สิหัวน้อยแหน่จักหน่อย เพราะว่าเขี้ยน้อย นี่ครับ พอดี ทำนี่ก็ได้ พอดีงามอยู่ครับ
ปีนั้นนะ เฮามากลนมีแต่หัวใหญ่อ้ายเนาะ
เนาะ อ่ะ อ่ะ ไปเบิ่ง ใส่ เอา ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็
นี่ไงพี่น้อง นี่สองเครือ ไว้สามเครือนะ สามเครือนะนี่ นี่แหละ เมื่อกี้นี่ แค่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ๊ดกลนอีกเครือหนึ่งอยู่ แต่บ่ฮู้สิมีบ่นะ ก็จบคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า หวัดดีจ้า